สนใจเติมเกมเติมกับผมได้เลยที่ Tenkotiisshop นะ ลิงก์ใต้อยู่ข้างล่างเลย
พิกอาร์ตรายวันรายปีทักเพจเทลที่ช็อปได้เลยนะจ๊ะ
รีวิวสกินใหม่ Yena ที่จะมาในรูปแบบของ Valor Pass Season ที่ 54 นะครับผมเอฟเฟกต์การเปิดตัวจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมทั้ง 2 สกิน Yena กับริกเตอร์นะจะมาในธีมอัศวินนักรบเวหานะที่มีปีกติดปีกบินได้นั่นเองนะครับผมไม่แน่ใจว่าบินได้ยังไงนะแต่ว่าเวลากดเข้าเกมจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับชุดทั้งหมด 3 ชุดนะครับผมมีสีม่วงสีแดง แล้วก็สีขาวเขียวเนี่ยนะผมเดี๋ยวจะให้ดูช่วงท้ายคลิปแล้วกันว่าสกินแต่ละสกินเวลาเรามองจากหน้าที่เราเล่นเกมเนี่ยมันแตกต่างกันมากไหมเดี๋ยวค่อยดู แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามาดูพวกโมเดลคร่าวๆกันต่อนะครับผมผมจะถามว่าพี่ครับทำไมเสียงพี่เป็นแบบนี้เพิ่งกินข้าวอิ่มๆมานะนี่เป็นโมเดลในเกมเอฟเฟกต์การตีธรรมดาจะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ stack ด้านพื้นทุกคนเห็นว่าอุ้ยสมมติตีครบ4 stack นะครับผมมันจะแบบว่ามี pop up ขึ้นมาแล้วทุกคนเห็นปะมันจะ pop up ขึ้นมาทุกคนดูนะหนึ่งสองบึ้งซิงโอ้โห pop up ขึ้นมาด้วย skill หนึ่งจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม skill หนึ่ง oh my god Yena ด้วยคนเล่นเยอะนะผม Yena นะครับผม skill สองป่าดาวกระจายอุ้ยได้รู้สึกเหมือนหมุนแรงขึ้นด้วยไปแค่กับดวงตะวันน่ะโอ้โห skill สองแบบว่า สวยทุกคนมันรู้สึกว่า มันเหมือนหมุนเร็วกว่าปกติไหม มันเหมือนหมุนเร็วกว่าปกติ ultimate อุ้ย เหมือนมีการประกบที่มันประกบปีก skill หนึ่งชาร์จ สมุย สัตว์ซึม ซึมซึมโอ้ยคือ Valor Pass เนี่ยเอาจริงๆนะมัน ไม่จำเป็นต้องสวยมากก็ได้ แต่ว่าเหมือนเส้นนี้แบบ มาอยากมาในธีมเนี่ยธีมทองทองจัดไปเลยนะนี่ล่ะดูซะก่อนนะคือ main Yena ต้องจัดเพราะว่า คือคนเล่น Yena เยอะแหละ แล้วก็ skin เนี่ยไม่ได้แพงมากเลยเป็น Valor Pass ของแบบจุกๆอ่ะโอ้โห ultimate skill ดู ultimate skill ป๊อปป๊อปป๊อปนี่มีการคลายลงคลายดาบด้วยนะ คือเวลาเราประกบดาบคู่ใช่ปะเรากดประกบ ulti ทีเนี่ยดาบมันจะออก มันจะแบบว่ามีแอนิเมชันที่แบบ มันจะมีแอนิเมชันนิดนึงอ่ะกระตุกด้วยนิดนึงนะขออภัยด้วยนะ ดูปาดออกไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บนี่เห็นไหมปุ๊บปั๊บปิ๊บปิ๊บปุ๊บปั๊บปึ้งสั่งปังไปตะปึ้งนี่พอเคลียร์ดาบออกปั๊บชิงเอาไม่มีเหรอ อ๋อเหมือนผมจำผิดไหมนี่เป็นโมเดลเขาเรียกว่าชุดสีม่วงทุกคน ทุกคนก็ดูเองนะ เปรียบเทียบเองนะ ทุกคนคิดว่าชุดไหนมันสวยที่สุด คิดว่าชุดไหนสวยที่สุด ก็เอาชุดนั้นนะนี่เป็นสีม่วง คืออย่างน้อยทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่านะ มันจะให้เลือกหนึ่งชุดอยู่แล้วแหละ เวลาเราซื้อ Valor Pass นะนี่สีแดง นะผมสีแดงอุ้ยแต่ผมว่าสีแดงสวยนะ สีแดงสวยนะเพราะปกติชุดสีเหลืองใช่ปะสีแดงถือว่าโอเค ทุกคนมันเหมือนกับ ตัดกับเอฟเฟกต์ skill พอดีนะครับผม ดูดูดูนี่อุ้ยแล้วเวลาแบบถือดาบแดงกับประกบดาบก็ต้องสวยนะ นี่เป็นชุดสีขาวเขียวนะ ขาวเขียวนะดูดิ ขาวเกียรติที่ผมให้ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผม ว่ะ ไม่ค่อยนะไม่ค่อยส่วนตัวผมว่าชุดสีแดงสุดๆละนะถ้าให้เทียบนะผมประมาณนี้ทุกคนสำหรับพวกชุดต่างๆของ Yena นะครับผม Valor Pass ซีซั่นหน้าทุกคนจะต้องจัดกันแล้วนะสำหรับใครนะครับอยากได้ Valor Pass ราคาถูกนะครับผมก็ทักมาที่เพจ Tenkotiisshop นะครับมีกิจกรรมมาให้เล่นนะคือคุณไม่ต้องเสียตังค์ทำกิจกรรมสักบาทนะเป็นกิจกรรมแบบกดไลค์เพจง่ายๆทุกคนแล้วก็ทักผมมานะครับผมที่เพจ Tenkotiisshop นะคุณจะได้ส่วนลด Valor Pass ทันทีจากปกติต้องเติมทั้งหมด250 บาทใช่ไหมก็ส่วนลดไปเลย50 บาทนะครับจะเหลือทั้งหมด200 บาทได้ Valor Pass ไปเลยนั่นเองนะครับผมนะไว้เจอกันคลิปหน้าละกันเจอนะผมเด้อสนใจเติมเกมให้ไปดูที่ช็อปได้เลยนะครับเจอกันนะผมบ๊ายบาย